สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ วันนี้อยู่กับผมเวลาประมาณบ่ายสามโมงอีกเจ็ดนาทีนะครับ เป็นวันศุกร์เลยครับ วันนี้ก็พามาดูหุ้นตัวนี้ครับ ที่มีการลงแล้วก็ขึ้น ส่วนใหญ่เป็นลงนะมีการลงที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็วือหวานะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับในเชิงของเทคนิคนะครับ ในเรื่องของกราฟเทคนิคในการดูกราฟนะครับ ส่วนพื้นฐานอันเนี้ย ผมก็คงไม่ได้ก้าวล่วงนะครับ เพราะว่ารายละเอียดก็คงประมาณนึงเลย พอสมควรเลยนะครับ อ่ะแล้วก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจเปิดพอร์ตครับ ทั้งฟินันเซียใช้โปรแกรมแบบนี้ ทั้งของพายนะครับ รวมถึงต้องการเรียนคอร์ส daytrade ออนไลน์นะครับ สามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ราคาล่าสุดณวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอ่านนะครับ ฝั่งซ้ายคือ สองจุดเก้าหก นะครับ วันนี้ก็ลงมาอีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จากวันก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีจุดที่มันน่าสนใจอย่างเช่น การทำราคาวันนี้เอ่ยหรือว่า เรื่องของ bid offer เนาะซึ่งจะเห็นนะว่า bid offer เนี่ยมีการขยับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดึงเข้าดึงออก สิ่งแบบนี้ครับมันสื่อว่าหุ้นตัวนี้มีคนสนใจเยอะ การที่มีคนสนใจเยอะครับ มุมหนึ่งมันก็ดีนะก็มีคนเล่นเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งก็เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมองเป็นสองมุมคู่กันไปนะครับ อ่ะลองดู bid offer สิบ ช่องนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้ก็ยังหนาแน่นนะครับ ยังมี bid offer ประมาณช่องละล้านสองล้านนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณสักสามนาทีห้านาทีที่ผ่านมาช่วงบ่ายสามโมงก็จะมีการลงมานิดนึง แล้วก็คือเหตุการณ์นะวันนี้ครับตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้มันเห็นชัดอีกนิดนึงนะเพราะว่าจอรายละเอียดมันเยอะเนาะ อ่ะเมื่อวานนะจริงๆเมื่อวานจุดตรงนี้ก็มีจุดยกโลนะก็เป็นจุดที่สวยนะเพียงแต่ว่าหุ้นลักษณะที่มีข่าวร้ายเนี่ยในการถือข้ามวันเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงนิดนึงอันนี้ผมเขียนลงเพจพอดีนะว่าในเพจ Peddy Trader นะว่า ในวิกฤตเนี่ย มันมีทั้งวิกฤตแล้วก็ในวิกฤตมีทั้งโอกาสคือมันเป็นทั้งโอกาสแล้วก็วิกฤตในช่วงที่มันมีวิกฤตดังนั้นแล้วถ้าเราหาโอกาสเจอหาช่องเจอเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แต่อาจจะเป็นห่วงมือใหม่สักนิดนึงนะครับตรงที่ว่าหุ้นพวกนี้มันมีข่าวร้ายความเสี่ยงมันสูงกราฟก็ขาลงแบบชัดเจน มันค่อนข้างขัดแย้งกับตำราที่เราเรียนมาซะส่วนใหญ่ดังนั้นแล้วถ้ามือใหม่ผมก็ว่านั่งดูก่อนก็ง่ายนะครับเพราะว่าหุ้นลักษณะนี้มีหลายตัวมากนะที่ลงแรงๆนะในช่องผมก็อาจจะมีคุยไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับที่มันลงแรงๆแล้วก็มีจังหวะเด้งบ้างจังหวะไม่เด้งบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราแยกออกเราเข้าใจนะจะทำให้การเทรดของเราเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไม่สามารถถือค่าไว้ได้นะก็เป็นความเสี่ยงส่วนวันนี้ครับตอนเช้ามีการไหลลงมา แล้วก็มีจุดดึงกลับมาครับซึ่งจุดเนี่ยก็จะมีจุดยกโลประมาณแถวตรงสัก ตรงประมาณเท่าไหร่เนี่ย สองจุดแปด กลางๆ ตรงนี้ครับ หรือว่า สองจุดแปด ต้นๆเนี่ย จะเป็นจุดที่เริ่มมีการยก low นะครับสมมุตินะลองย้อนเวลากลับไป จุดที่สวยเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสักตรงนี้นะมั้ง อ่ะหรือว่าย้อนไปอีกนิดนึง ประมาณสักตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่สวยเนาะ แต่พวกนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็คือจะมีจุดซื้อสวยๆตอนเช้า แต่ว่าย้ำนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้น แล้วก็นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดไปแล้วในอดีตนะครับ มันเป็นจุดซื้อที่สวย แต่ว่าเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเนาะ จะเอาไปใช้ในอนาคตเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึง ส่วนณจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบว่า เอ๊การพักตัวของมันเนี่ยก็ยังไม่หลุด low นะ แล้ว volume วันนี้ครับก็มีความ peak ประมาณหนึ่งอ่ะดูใน time frame day นะครับซูมนิดนึง เห็น volume แท่งสุดท้ายไหมครับ ซื้อขายกันมาแท่งนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยก็ซื้อขายกันไป ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านหุ้น ก็ถือว่าแทบจะสูงสุดเลยนะ เป็นรองแค่แท่งเมื่อวาน แต่อย่าลืมนะว่าวันนี้มันยังไม่ปิดตลาด ยังเหลืออีกประมาณชั่วโมงนิดๆ ก็มีโอกาสแซงเหมือนกันนะ ก็คือ volume ค่อนข้าง peak เลย คือหุ้นทั้งหมดในตลาดของเขานะครับ มีประมาณ สองพัน กว่าล้านหุ้น วันนี้เทรดไป ห้าร้อย กว่าล้านหุ้น อันนี้ก็ถือว่าเยอะ ก็ถือว่ามีการลงที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ volume ค่อนข้าง peak นะครับ คือเวลาหุ้น volume peak นะครับ เราจะนำมาอ่านในการเดย์เทรดอย่างนี้ครับ ก็คือว่า ถ้า peak อยู่ในจุดที่กราฟเป็นขาขึ้นหรือจุดสูงๆนะครับ อาจจะมีคนเข้ามาซื้อเยอะมาก จนอาจจะเขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบใช้ indicator ก็เป็นเป็น overbought ก็คืออยู่ในจุดที่มันสูงมากๆ ส่วนตรงกันข้ามครับ ถ้า volume peak แล้วมันอยู่ข้างล่างเนี่ย อาจจะเป็นจุด oversold หรือว่าเป็นโซนที่ราคาเนี่ยมีการขายมากเกินไป ขายรุนแรงเกินไป คือเอาละพื้นฐานเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าดีหรือไม่ดี หรือเอ๊ะมันจะพลิกไหมหรือมันจะไม่พลิกจะ turn ไหม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในมุมของกราฟเนี่ยก็ถือว่าลงมาเยอะ แต่ การที่ลงมาเยอะครับ มันต้องมีลงมากกว่านี้แน่นอน ดังนั้นแล้วทุกอย่างก็คือความเสี่ยง คือมันมีทั้งโอกาสแล้วก็ทั้งวิกฤต ที่มันแทรกอยู่ในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะ ดังนั้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดู วี เอ มาลองดู Bid Offer นะว่ามันมีการอ่านทิศทางแบบไหนได้บ้าง แต่ขอซูมดูเฉพาะแบบว่ากราฟนี้ทั้งวันนะ ทั้งวันจุด high อยู่ประมาณสัก สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ โดยประมาณเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยก low ละตรงนี้ก็ใช้ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ low ไม่ไม่ทำ low เพิ่มนะครับ low ยังเท่าเดิมอยู่ ประมาณนี้นะกรอบราคานะครับ เดี๋ยวตีเส้นให้เห็นชัดๆยิงไม่ต้องตีก็ได้นะลกสายตา ประมาณ สองจุดแปดแปด ครับ อันนี้ก็อยู่กรอบด้านล่าง แล้วก็ high ตรงนี้เป็น สาม จุดศูนย์แปด แล้วก็ด้านบนประมาณสัก สามจุดหนึ่งสี่ อันนี้คือโซนของราคานะครับ ส่วน วี เอ แล้วครับ วี เอ จะมีการซื้อขายเยอะที่ราคา สาม บาท ซึ่งแน่นอนครับว่า สาม บาทเนี่ยจะเป็นราคาเชิงจิตวิทยาด้วย เป็นราคาถ้วนๆนะครับ สามบาทเป๊ะ สามบาทถ้วน เป็นโซนราคาปัจจุบันด้วยนะครับ การที่ยืน สาม บาทไม่ได้ อันนี้ก็ยังถือว่า ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ รอดูกันไปนะ ซูมมาให้เห็นภาพกว้างๆนะครับ คือจริงๆครับ เนี่ยช่วงที่ที่หุ้นมันยังไม่ค่อยขยับมากเนี่ยผมขอลองสรุปให้ฟังเลยนะครับ คือ NEX เนี่ยครับเริ่มลงแรงมาประมาณสักช่วง ต้นเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ลงแรงเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมีวันที่ฟอลแล้วก็วันที่ volume มหาศาล ก็คือวันนี้ วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ สิบห้านะประมาณกลางเดือน เป็นวันที่แบบว่า volume peak มากๆอะชุดแรกนะครับ สี่ร้อยสามสิบ ล้านหุ้น และวันถัดมาครับ ก็ หนึ่งลิงเขาเรียกว่าหนึ่ง for หนึ่งลิง เนี่ยขึ้นไปจนกระทั่งว่า ceiling นะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ ก็คือวันที่ สิบหก นะครับ ขึ้นไปบวกที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือ ceiling นะครับ หนึ่ง for แล้วก็หนึ่งลิงท่ามกลางผลประกอบการที่ออกมานะครับ ก็ วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทรงที่ค่อยๆซึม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 แล้วก็ มีเมื่อวานลงแรงเพิ่มอีกนะครับ จน volume peak วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ลงแรงจน volume peak ในช่วงเช้า คือถ้าเป็น daytrade เนี่ยผมก็โดยส่วนตัวนะครับ ก็มองว่า ไอ้วันพวกเนี้ย มันมีจุดซื้อ เพราะว่า volume มัน peak เนาะแล้วก็มีการยก low เกิดขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นจุดประมาณสักตรงแถวๆนี้อย่างเงี้ย สี่บาทกว่าๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือจุด low ใช่ไหมครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้เป็นจุด low ของวัน และตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดที่ยกขึ้นไป ดังนั้นแล้วพวกนี้เป็นการเก็งกำไรในวันได้ ส่วนการจะถือข้ามเช้าบ่ายๆหรือว่า จากเย็นแล้วข้ามไปอีกวันเนี่ยผมว่าก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราประเมินนะ หลังจากนั้นก็จะมีการเด้งไปเด้งมานะแล้วก็ไหลลงมา จนสภาพเนี่ยครับมาจบที่ปัจจุบัน ก็ณปัจจุบันนี้ถามว่าหุ้นตัวนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเอายังไงดี คำตอบคือยังไม่มีนะครับ ก็ยังต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็เทรดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันอยู่ในจุดที่มันน่าสนใจก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ ถ้ายังงงๆยังไม่รู้เรื่องอาจจะดูๆไปก่อน อย่างอันนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะดูอีกสักประมาณ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับ หรือ ประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นนะครับ เป็นช่วงที่ตลาดอาจจะมีการชี้ชะตาละว่าจะไปยังไงต่อนะ เพราะว่าถ้าลงมาแท่งเทียนก็จะแดงยาวต่อ หรือถ้ากลับขึ้นไปอาจจะเป็นจุดกลับตัวหรือว่าจุดเด้ง จุดกลับตัวนะคงอาจจะยากหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะมองแค่จุดเด้งไว้ก่อนเนาะ เฉพาะวันนี้นะครับซื้อขายกันไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทนะครับ หน่วยเป็นล้านบาท ซึ่งเยอะมาก ไม่รู้ว่าเยอะสุดไหมในตลาดนะ เมื่อวานนะเยอะสุด อ่าวันนี้ก็ยังเยอะสุดอยู่ครับ เยอะกว่า อี เอ คือ อี เอ ก็จะเป็นบริษัทแม่ลูกกันเนาะ มีการถือหุ้นคอร์สกันบางส่วนนะครับ เอ่อ NEX อี เอ หรือว่าทีละนะ เป็นบริษัทในกลุ่มเครือเดียวกัน เชื่อมโยงเรื่องของผู้บริหารผู้ถือหุ้นนะครับ ซื้อขายกันเยอะมากเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาเป็นแรงขายที่เกิดขึ้นครับ แต่ในมุมของ daytrade อ่ะ ผมส่วนใหญ่ก็จะพาให้มองอีกมุมหนึ่งครับ ตรงที่ว่ามีคนขายเยอะ แล้วทำไมราคาลงไม่เยอะหรือว่าลงน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าขายระดับนี้มันควรจะลงไปถึงเกือบเกือบฟอร์ไหม แต่วันนี้มันลงไปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะไรเงี้ยครับ ชวนคิดในมุมที่อีกมุมหนึ่งนะครับ เหมือนพยายามสร้างความเอ๊ะไว้ตลอด เอ๊ะผิดปกติอะไรเงี้ยครับ จะพยายามพาดูตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีหุ้นตัวไหนมาแทรกนะครับ บี วาย ดี ก็รู้สึกว่าจะเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะ ตอนนี้ราคาเริ่มนิ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีนัยยะนะ จากที่ผมมอง bid offer เนี่ย bid นะครับ ตรงเนี้ยทำเป็นหล่อๆไว้นิดนึง มีแค่หกแสนเนี่ย แล้วก็ ดึงไปดึงมา แต่ยังไม่มีนัยยะ เพราะว่า วี เอ ก็ยังไม่ชัดมาก อย่างตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยมีการซื้อขายที่ราคา สองจุดเก้าแปด เนี่ย ประมาณ สามสิบสาม ล้านหุ้น ก็ยังไม่ได้แสงแท่งอื่น แล้วก็ยังไม่ได้เยอะจนมีนัยยะนะครับ ที่มีนัยยะก็จะมีตรงนี้ครับ สองจุดแปดสอง ที่จำนวนวอลลุ่มซื้อขายเนี่ย สามสิบเก้า ล้านหุ้น แล้วก็ประมาณ สาม บาทเนาะ หกสิบเอ็ด ล้านหุ้น เดี๋ยวเรามาดู bid offer กันนะครับ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ไหม อ่ะมีแรงซื้อนะครับ สาม บาทยกขึ้นไป นี่ครับไปนี่ครับ ซื้อไปหนึ่งล้านแปดนะครับ ยกรวบไปเลย พร้อมกับยันบิดตรงนี้มา แปดแสนนะครับ คือถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่า เช้าเช้าสายๆเนี่ยกราฟแบบนี้อาจจะเป็นจุดที่ผมอาจจะสนใจนะครับ แต่ตอนนี้มันประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆผมขอรอดูก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้ทั้งวันก็มีการ ขึ้นมาประมาณนึง มีการลงไปประมาณนึง ก็คือมีการเหวี่ยงตัวของราคาประมาณนึงแล้ว มีทั้งจุดซื้อไปแล้ว แล้วก็จุดขายไปแล้ว หลังนี้จะขอดูก่อนครับ วอลลุ่มของเมื่อวานเท่าไหร่เนี่ยของเมื่อวาน ห้าเก้าหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านครับวันนี้ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดล้านจริงๆน่าจะแซงนะ อีกแค่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ จะมีการยกๆขึ้นมานิดนึงรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคายังนิ่งๆอยู่นะครับยังอยู่ที่ประมาณสามบาทอยู่แต่ว่ายืนสามบาทได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การมอง bid offer หรือว่ามองแค่ภาพแคบๆเนี่ยก็จะมีสัญญาณหลอกเยอะนิดนึงนะครับ ต้องทำใจหน่อย ตอนนี้มีแรงขายมานะครับ bid ตรงนี้ก็ถอดไปด้วยนะ สองจุดเก้าแปด พอมีแรงขายสามบาทเนี่ยตรงเนี้ยถอดไปด้วย แสดงว่าการยัน bid ที่ สองจุดเก้าแปด เนี่ยก็ไม่ใช่ ความต้องการซื้อจริงๆนะครับแค่มาประคองไว้เฉยๆ ตอนนี้ก็ถอดหนีไปละ มีแรงขายมาต่อนะครับ สองจุดเก้าแปด มีเติมขึ้นมานะ เหมือนจะหมดจะหมดแต่ก็เติมขึ้นมา แรงซื้อออกสามบาทนะแต่ก็ยัง คือยังไม่มีนัยยะครับตรงนี้ยังมองมองลำบากมากๆนะครับ ผมว่ารอเบรกกรอบเล็กๆก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้ามันจะขึ้นนะมันมันน่าจะซื้อทันนะครับ สามศูนย์หกแถวๆเนี้ย สามศูนย์แปดน่าจะทันอยู่ เพราะว่าถ้ารอดิฟตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน อ่ะตัดกันมาอีกทีนะเผลอแป๊บเดียวครับก็มีการยกขึ้นไปนะครับแล้วก็มีแรงขายมาตรงนี้ครับเห็นไม่ทันเนาะตรงเนี้ย ที่สามบาทเนาะแต่ว่าไม่ลงเราก็มีการยก สามจุดศูนย์สอง ไปต่อ คือถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับในระยะสั้นๆเนี่ยก็จะมองเป็นภาพที่บวกเล็กๆไว้ก่อน อ่ะสามศูนย์สี่ครับยกไปต่อ อ่ะรอดูนะครับ แบบนี้จะเป็นแรงซื้อที่แข็งแรงนะ ต้องย้ำอีกครั้งนะว่าดูระยะสั้นๆเนาะ เพราะว่าถ้าเราดู bid offer เนี่ยมันจะดูสั้นๆมากๆนะครับ มีโอกาสโดนหลอกได้ ตอนนี้แรงซื้อยังแข็งแรงอยู่นะฝั่งแรงซื้อนะครับ สามศูนย์หกเนี่ยเห็นไหมมีเคาะเรื่อยๆครับแต่ว่าไม้จะไม่ใหญ่เหมือน ตัวแรกๆเนี่ยอย่างเช่นแรกๆเนี่ยที่ สามบาทสามบาทสอง สามบาทสี่เนี่ยจะเป็นไม้ใหญ่ๆนะครับหลักล้านขึ้น ส่วนเนี้ยไม้ก็จะย่อมๆลงไป เนี่ยสู้กันอยู่ครับเราปล่อยให้เขาสู้ไปครับเรารอดูก่อน อันนี้ทำคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับ พอตรงนี้บิดเริ่มหายนะครับ แถวต่อไปนะถอดด้วย แสดงว่าเป็นแรงซื้อนะครับ ที่ยังไม่ใช่ของจริงเนาะ บิดตรงนี้ รวมถึงตรงนี้ด้วย สี่ล้าน เห็น สี่ล้านสามแถวตรงนี้ไหมครับ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ของจริง เพราะเมื่อกี้เราดูกันมันมีแค่ล้านหนึ่งนะ แสดงว่าเนี้ยสร้างขึ้นมา เพื่อให้มันดูน่าสนใจนะว่า เอ้ย มีคนช่วยดัน ราคาไม่ลงหรอก อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เขาจะสื่อให้เราเห็นนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นนะ ถ้ามันมี ถ้ามันมีบิดลักษณะนี้ก็คือบิดเนี่ยไม่ได้อยู่ช่องบนบน ดันมาอยู่ช่องที่แบบว่าล่างๆให้มันเต็มๆแน่นๆ เอาง่ายๆเลยคือมีบิดที่ยังไม่ใกล้เคียงกับราคาปัจจุบัน อันนี้ก็มีโอกาสเป็นของปลอมมากขึ้นนะครับ ก็จะดูกันไม่ต้องซับซ้อนกันมากนะครับ อ่ามีแรงซื้อนะครับ พอมีเติมบิดขึ้นมาเป็นหลักล้านนะครับ แรงซื้อออกมาที่ สามจุดศูนย์หก เนี่ยเห็นไหมเลยมีแรงซื้อ แต่ว่าแรงซื้อครับไม้เล็กมาก สังเกตนะครับ ตรงเนี้ยมีแค่ประมาณแสนแสนกลางอะไรเงี้ยครับ ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับมีแรงขายออกมานะครับ แล้วก็บิดกระเจิงมาแล้วครับ สังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้จะมีพวกสี่ล้านนะ ตอนนี้สี่ล้านหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะพวกนี้ไม่ใช่แรงแรงซื้อหรือว่าความต้องการซื้อจริงๆนะครับ แค่เอามาตั้งไว้โชว์ๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณช่องละตามล้านละ เริ่มตรงนี้ครับ เริ่มตามล้าน ฝั่งนี้ก็ตามล้าน เพราะว่าเพิ่งไหลลงมานะครับตัดมาตอนนี้ครับประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ อาการก็ยังดูไม่ดีนะครับ หลุดสามบาทลงมานะครับ มีลงไปเทสแถวสามบาทเก้าสิบสองตังค์เก้าสิบสี่ตังค์ด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีการดึงกลับมา แต่อาการแบบนี้ผมอยากจะบอกนะว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะให้อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย ไม่หลุดหรอก หลุดลงไปเดี๋ยวก็ดึงกลับ แต่ว่าถ้ามันลงจริงขึ้นมานะส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่รายย่อยอย่างเราๆเนี่ยอาจจะติดได้เยอะนะครับ เพราะว่าไปไปประมาทไปชะล่าใจกันว่ามันจะไม่ลง แต่พอมันลงเนี่ยมันก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เน้นย้ำนะว่าถ้าจะเทรดก็ต้องมี stop loss นะครับ อย่าไว้ใจเป็นอันขาดเลย คืออาการตอนนี้ครับเนี่ยบิดเหมือนจะหมดก็ดึงกลับมา ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีการขายกลับลงมาใหม่ มันจะค่อนข้างวนไปวนมาประมาณนี้ครับ จะสร้างสร้างให้ดูประมาณประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คืออาการล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ่ะหลังจากนี้นะครับเราก็ต้องมาติดตามดูกันนะครับว่า ราคาของหุ้นตัวนี้จะไปจบที่ตรงไหนหลังจากนี้จะเด้งแรงๆไหมหรือว่า จะไหลลงไปต่อนะครับเพราะว่าวาเพราะว่าวอลลุ่มวันนี้ครับก็พีคสุดๆแล้วนะครับพีคมากกว่าเมื่อวานอีกวันนี้เทรดไปจากห้าร้อยกลางๆใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นหกร้อยสี่ล้านหุ้นแล้วนะครับแล้วตลาดก็ยังไม่ปิดด้วยครับอีกครึ่งชั่วโมง น่าจะไปจบหกร้อยกลางๆเจ็ดร้อยได้เลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดของหุ้นตัวนี้นะครับว่าการที่เขาลงแรงๆมีข่าวร้ายหรือว่ามีเรื่องร้ายๆเข้ามานะครับ ในเชิงของพื้นฐานบริษัทต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในเชิงของการ daytrade ในเชิงของการเก็งกำไรในการใช้เทคนิคมาจับเนี่ย มันจะมีจุดซื้อปะปนอยู่ระหว่างทางนะครับ แล้วก็จะมีจุดหลอกไปหลอกมา ว่าอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวจะลงไม่ลงอะไรเงี้ยครับถ้าจะเทรดก็ต้องมี stop loss ต้องควบคุมความเสี่ยงนิดนึงนะครับจำนวนเงินที่ใส่ลงไปก็ควรจะไม่เยอะมาก อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับของหุ้นตัวนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ส่งท้ายครับท่านใดสนใจเปิดพอร์ตฟินันเซียใช้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้ หรือว่าของพาย หรือว่าต้องการเรียนคอร์ส daytrade ออนไลน์นะครับสามารถคลิกลิงก์ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ครับส่วนคลิปวันนี้ครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ วันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ